นะครับ คุณเรนู ชิดอยู่ คุณมะลิ ทองหล่อ คุณสมาลี เทพธรรม คุณยุพิน ช่างทอง คุณมาริกา โลหะวณิชนะครับ ให้ท่านนั่งตรงนี้ครับ ผมเรียกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มานั่งตรงนี้ สำหรับผู้ที่เชิญที่เป็นไว้ทานในวันนี้นะครับจะต่อท่านผู้อำนวยการ
เสียชีวิต 4. นายชม นคร 5. นางประเมินบัวเทศ 6. นางบุญมีเมนภูล 7. ร้อยตำรวจตรีวิชัยนคร และ 8. นายประชุ
พอมีแล้วหลวงพ่อ ยังนะ พักก่อน พ่อยัง รอแป๊บนึง
ทุกวัน นะ
ตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะตะเม
พี่น้องก่อนกลับบ้านนะ เณรมาต่อพระเลยครับ เณรเดินมาต่อพระ
สะมาเย ปะโต โหติ อเวโร โหติ เอวัง ปะทัสสะ สะเมง สะมาเย อันเย มิ อาติปัสสะสะมุปปันนา อนุปิโต ธัมมา อิเม มา กุสลา
โอ้ ปัจจัยดีนะครับ ลงมาเก็บในนี้ก่อนนะครับ นะครับ ต่อจากสามเณร เดี๋ยวต่อวีรกรนะครับ เดี๋ยวต่อวีรกรเลย
ตุ
เดี๋ยวต่อวีรกร
ปัง
ครับ บอกว่าติดไปเลยครับ เดี๋ยวสามเณรขึ้นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพวกเรามาต่อท้ายนะครับ ต่อท้ายแถวนี้นะ ครับ ในเต็นท์ท่านนั่งอยู่ก่อน เวลาลงก็จะลงสองละนะครับ ลงแถวเรียงสองนะครับ แถวตะวันตกก็ไปรับเหรียญที่หลวงพ่อจะอุ้มนะครับ แถวตะวันออกก็มารับที่พระราชพุทธิเมธีนะครับ ไปแถวมาเลย ไปแถวมา
อานะธัมโม เต ตถาภาโก อนุปนาภาโก พุทโธ
อย่าลืมนะครับ คืนนี้ 2 ทุ่ม เราเผาจริงนะครับ เผาบนเมรุนี่แหละครับ บางคนถามว่าจะเผาที่ไหน ก็เผาบนเมรุนี่แหละครับ ครับ เดินมารับของเลยครับ ท่านนายอำเภอครับ เชิญครับ
นิย
นะครับขึ้นไปชั้นสามแล้วขึ้นซ้ายขวาแล้วครับจะขึ้นบันไดซ้ายขวาครับ แยกซ้ายขวาครับ ขึ้นชั้นบนอีกชั้นครับ ทางอ้อมไปด้านนอกครับ
ไหนล่ะขึ้นไปตรงไหนอีกอะ แล้วเราจะ เดี๋ยวหลวงพ่อขึ้นมาหลวงพ่อจะพูดมันจะเดือดร้อน
ดูแลสารพัดนี้นะ อีกเที่ยวนี้จะชั้นสูงกว่านะ เอาไปครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ จุดไฟนะครับเดี๋ยวเราจุดลูกหนูกันนะครับ เดี๋ยวด้านล่างครับ ถ้ากำลังวางได้เลยครับนะดอกไม้วางได้เลยครับ
ครับผม
พร้อมนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลา วะโห ธรรมารัมมนังวาธรรมารัมมนัง วายังยังวาปนารัมมตัง สัมเยภาโสโหติอเวเกสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตัสสะกตโมรูปะขันโทยังกินติรูปังอยังวุจติรูปังขันโท สังโฆ สังโฆ สังฆหิเตนะสังฆหิตัง สังฆหิสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆโย เวปโย เวปโยเตนะสัมปโยตังสังฆหิตังตปัญญาติโย วาโหตา รา มนังวาตา รา มนัง สาธิกาตปรมาเทนะเทนวตาเรวาตาเพโยสาธิกาโตปรมาโตตโต โสปุคโลอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเทปัจจโยเวคตปัจจโยอเวคตปัจจโย นะสัตุมาเตภวัตวันตรายโย
ให้เวลาถึง3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มแล้วเราจะทยอยเก็บต้นไม้ นะครับเก็บต้นไม้ที่เราได้ยืมมาจาก หมู่ที่2นะครับ ของท่านผู้ใหญ่สมบัติทองอ่อน
ติ โยอเปสวิญญาโนนิราตังวะคริงครัง วัตสังขารา
ไม่ให้ตั้งครับ มันดอกไม้มันไม่เป็นมันไม่มีปัญหาเขาบอกให้รู้คิดเป็นจิต ดอกไม้มันไม่เกี่ยวนะ
ฝ่ายพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิมานิมะยัง ภันเต ปัญจปตานิ